สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ ยังจุดบริเวณนะครับที่เขาเรียกว่าห้วยแก่งกอกนะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าห้วยแก่งกอกเนี่ย น้ำมันระดับไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปกัน นะครับ ก็มีป่ากงป่ากล้วยนะ เอฟ ซี กล้วยป่า นะครับ ไม่รู้ว่า น้ำเยอะ ไปถึงไหนแล้วนะครับ อ้าว นะครับ เอ็มเดอร์มาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับผม อ้าวเราเจอเอ็มเดอร์นะครับ เอาเอ็มเดอร์มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ไปแอดแมงกะบี้
อ้าวนะครับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ปีนี้
เอามาเมื่อกี้นี้เนาะ
ค่ะ
โอ้ โหน้ำเยอะมากเลยอะ โหน่ากลัวนะ เอฟ ซี ข้ามไม่ได้ เราจะข้ามไม่ได้แล้ว โหน้ำเยอะมากๆเลยครับทุกคน ผมก็ไม่เคยเห็นน้ำเยอะขนาดนี้มาก่อน โหไหลแรงมากเลย นะครับ ยิ่งกว่าห้วยน้ำตกป่าไม้อีกอะ
โอ้ยไหลแรงมากเลยน่ากลัวมาก
ใช่แล้ว โอ้ เอฟ ซี ครับ ผมไม่ได้มานานแต่ห้วยแก่งกอกน้ำเยอะมาก ปึ๊บ เอฟ ซี ดูนะครับโอ้โห เอเดอร์ข้ามมาไหม โอ้โหน้ำ น้ำท่วมถนน เอฟ ซี นะครับตรงถนนที่เอ็มเดอร์ยืนอยู่เนี้ย เป็นทางสัญจรไปมาในหมู่บ้านนะครับ ข้างในนี้มีหมู่บ้านอยู่ นะครับมีหมู่บ้านอยู่ น้ำไหลแรงมากอ่ะ คือมันเหมือนเขื่อนแตกเลยสินะครับ เหมือนเขื่อนแตกเลยนะ ระดับน้ำสูงมาก โอ้อันตรายเนาะนะครับ อันนี้เรามาถ่ายกันนะ เราเราจะไม่ลงเล่นเพราะว่าน้ำมันเชี่ยว แล้วก็มันมีระดับความลึกอยู่นะครับ มันมีก้อนหินอยู่เยอะนะครับ ก็ฝนตกมาหลายวันแล้วนะ เอฟ ซี มันสะสมอะนี่คือน้ำฝนนะ น้ำฝนที่ตกลงมาเนี่ย ก็ทำให้น้ำจากภูเขามีปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับ โอ้โห
ไหลแรงมาก
โอ้ ครับ เอฟ ซี ครับ ผมก็จะพา เอฟ ซี มายังจุดบริเวณที่มันร่มรื่นนะนะนะครับ ตรงนี้ร่มรื่นมากเลยทุกคน ได้เห็นสีเขียวๆเนาะ <coughs> คือต้องรอให้ระดับน้ำมันลดลงมากกว่านี้ครับ เอฟ ซี ตอนนี้น่ากลัวมากนะครับ น้ำป่าไหลแรงมาก <coughs> ต้นไม้เนาะนะครับ ก็มีรากมงรากไม้นะทุกคนปึ๊บป่าเขาลำเนาไพรนะครับ อันนี้เราก็มาดูทางน้ำไหลเนาะนะครับ ทางน้ำที่มันไหลมาจากข้างบน ข้างบนเป็นภูเขานะนะครับผมปึ๊บอันนี้เป็นทางน้ำที่มันไหลมา เอฟ ซี เนี่ยไหลมาไหลมา แล้วก็มาเข้าตรงแก่งกอกนะครับ เราก็จะเดินเข้าไปดูกัน ปึ๊บ โอ้ ก็เป็นหินนะครับ เอฟ ซี อันนี้เป็นเพียงแค่ทางน้ำไหลนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมก็ไม่เคยขึ้นมา ขึ้นมาเจอนะฮะ อ้าว แล้วน้ำมาจากตรงไหนล่ะ ปึ๊บ อ้าว เอฟ ซี น้ำมาจากตรงไหนครับ อย่าบอกนะว่าน้ำมันมาจากซึม ซึมจากแผ่นหินนะครับ เนี่ย ข้างบนเป็นลานหินนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูเนาะ ฮึบ ฮึบ ก็ใส่รองเท้าแตะมาอาจจะ อาจจะขึ้นไม่ค่อยดีนะ ฮึบ อ่ะ เกาะต้นไผ่ไว้ ฮึบ ฮ่า ว้าว นะครับ เอฟ ซี ผม ผมขึ้นมาข้างบนแล้วผมเจออะไร เอฟ ซี นี่ครับ ไอ้ย่า นะครับ เจอหน่อไม้ เฮ้ย เจอหน่อไม้ป่า นะครับ เนี่ย สุดยอด นี่ครับ เอฟ ซี หน่อไม้ป่า โอ้ นะครับ เจอหน่อไม้ป่าครับ อ้าว มีอีกครับ เอฟ ซี มีอีก อุ้ย โห เบลเลอร์เลย นะครับ เบลเลอร์เลย เอฟ ซี นะครับ เจอหน่อไม้ฮะ เท่านั้นยังไม่พอ นะครับ มีหน่อใหญ่กว่านั้นอีกก็คือหน่อนี้ นี่นะครับ โอ้โห โอ้ นะครับ นี่ เราเจอหน่อไม้ทุกคน นะครับ แล้วก็ไม่น้อยเลยนะ แล้วก็นี่ครับ หน่อไม้อีกหน่อหนึ่ง โอ้โห นี่ครับทุกคน ว้าว โอ้ เรา เรามาเจอหน่อไม้นะทุกคน อันนี้ผมก็พา เอฟ ซี มาบนภูเขาเลยนะ นะครับ อันนี้ก็เป็นลำไผ่นะครับ ลำไผ่ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ ลองดูขึ้นไปได้ไหม ปึ๊บ อ่ะ โอ้ อ่ะ เอฟ ซี ครับ อันนี้ผม ผมเจออะไร โอ้โห หน่อไม้ ปะโถ นะฮะ ใหญ่มากนะฮะ ใหญ่มากเลย เจอหน่อไม้ โอ้โห ใหญ่จริงๆอ่ะ เจ้า นี่นะครับทุกคน เจอหน่อไม้ครับ อือหือ ใหญ่จริงๆนะ นะครับ นี่ ในหน้าฝนเนาะ หน่อไม้มันแตกเยอะเลย นี่ก็เป็นลำไผ่ทุกคน ลำไผ่ อ่ะ ฮึบ โอ้โห หน่อนี้ เบลเลอร์เลย เอฟ ซี นะฮะ นี่ เออ โอ้โห นี่ นะครับ ลำยาวเลยนะ แต่นี่มัน มัน มันเป็นต้นแล้วนะ ก็ไม่ควรที่จะเอาไปกินนะ ให้มันเป็นลำต้นดีกว่า นะครับ ฮึบ ฮึบ โอ้โห ผมว่ากอนี้ก็คุ้มแล้วแหละ นะครับ นี่ นะครับ เจออีกแล้ว นี่นะครับ หน่อไม้ เอฟ ซี แล้วก็ไผ่อ่อนนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ฟิล์มก็อยู่ในป่านะ เอฟ ซี นะ นะครับ อยู่ในป่า ก็เดี๋ยวจะลองขึ้นไปข้างบนดู ฮึบ เอ็มเดอร์อยู่ข้างล่างนะครับ ฮึบ ว้าว โอ้ นี่ครับ ข้างบนก็มีไม้อันนี้อยู่ครับ นี่ครับ โอ้โห นะ ป่าที่นี่นะครับ เยอะ เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ป่าเยอะ อันนี้ก็เป็นไม้ไผ่จากธรรมชาตินะครับทุกคน อืม ผมจะไปไหนต่อ เดี๋ยวจะลองขึ้นไปข้างบนนะ ได้หรือเปล่า ฮึบ ฮะ ข้างบนมีอะไรด้วย เอฟ ซี เดี๋ยว เดี๋ยวลองเข้าไปดูเนาะ ได้ อันนี้ จับ นี่นะครับ ตรงนี้เหมือนเหมือนมีอะไรเขาสร้างอะไรไว้ด้วย ตรงนี้เหมือนมีร่องรอยการอยู่นะ เอฟ ซี เหมือนมีคนสร้างบ้านอยู่ มีสายไฟด้วยเหรอ นี่ครับ เอฟ ซี โหหน่อไม้ก็หน่อเบ้อเร่อเลย นะครับ เหมือนเหมือนมีคนอยู่นะ คือร่องรอยเฉยๆครับร่องรอย โอ้ไผ่นะไผ่ ยอดเลย นะครับ ปึ๊บ โอ้ มีโอ่งด้วยครับ ปึ๊บ เจอน้ำในโอ่ง นี่ครับ เอฟ ซี จุดบริเวณนี้เหมือนมีคนอาศัยอยู่มีบ้านมีอะไรนะ นะครับ ปึ๊บ ก็เป็นเศษที่ มีเหมือนมีคนอาศัยอยู่ นะครับ นี่นะครับ เป็นร่องรอยที่เหมือนมีคนอาศัยอยู่แหละ นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำเก่า อ่ะนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำเก่านะ ผมเองก็ไม่เคยมานะ ตรงนี้เป็นพื้นปูนนะฮะ เป็นพื้นปูน ตรงนี้มีคนอาศัยอยู่แหละ เอฟ ซี นะครับ ก็ไม่คิดว่าจะมีคนอาศัยอยู่นะ แต่ก่อนนะครับ แต่ก่อน แต่ว่าไผ่เยอะมาก นะไผ่เยอะมาก นี่ครับก็เป็นร่องรอยการสร้างนะ แล้วก็มีเคยมีไฟฟ้าไฟฟ้าเข้าเข้ามาแล้ว ลักษณะก็เป็นเหมือนเป็นเหมือนห้างนะ ไม่เหมือนบ้าน มันเคยมีตัวบ้านแหละ เขารื้อออกไปแล้ว โอ้หน่อไม้เยอะมาก เอฟ ซี หนูหน่อหน่อนู้น นี่นะครับ หน่อไม้เยอะมาก ก็เป็นร่องรอยนะครับ โอ้ มีผ้าบงผ้าใบด้วย โอ้ สรุปผมอยู่ที่ไหนเนี่ย <laughs> นะครับ เอฟ ซี อืม กลับทางเดิม ปึ๊บ ชึบ ปึ๊บ เฮ้ย เจออะไร เจอบุก เอฟ ซี เจอบุก นี่เขียวปึ๊ดเลย เจอบุกนะฮะ นี่ครับ เป็นบุกนะครับ เป็นบุก ต้นบุกนะฮะ อืม มีบุกอยู่ เดี๋ยวผมต้องลงไปข้างล่างแล้วครับ เอ็มเดอร์รออยู่นะครับผม ตรงนี้ก็ผมก็เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกนะ ไม่คิดว่าจะมีการปลูกสร้างเหมือนมีคนเคยอยู่ นะครับ ก็ไม่เคยรู้มาก่อน ฮึบ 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 เราจะกลับทางเดิมนะทุกคน จับไว้ ซึบ อ้าย อุ๊ย มันลื่น มันลื่น ฮึบ โอ้โห โอ้ย ลื่น เอฟ ซี ลื่น ทางมันชันครับ เอฟ ซี ต้องค่อยๆเดินอ่ะ นะครับ ต้องค่อยๆเดิน เพราะมันฝนมันตก เกาะต้นไม้ไว้ ฮึบ ฮึบ ชึบ จะยันหน่อไม้ไว้ ฮึบ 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 โอ้โห ผมก็ขึ้นไปได้ไงเนาะไม่รู้นะ เอฟ ซี เนาะ ฮึบ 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 โอ้ อ่ะ ไปก่อนนะหน่อไม้ โอ้ ผมจะลงยังไงล่ะ เอฟ ซี มันลื่นอ่ะ นะครับ สงสัยต้องไปทางนู้น ทางนี้ไม่ได้เนี่ย ฮึบ ชึบชึบชึบ อ่า ออกก่อน โอ้โห เกือบออกจากป่าไม่ได้ เอฟ ซี แต่ผมก็ไม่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 ได้ไปไกลมากนะ ฮึบฮึบ โอ้โห อ่ะ โอ้ย ยอด โอ้ โอ้โห นะครับ และแล้วนะครับผมก็ หลุดออกมาจากป่านะครับผม สุดยอดแล้วนะครับ อ่าทำไงต่อ ชึบ นี่ครับก็ น้ำมันเชี่ยวนะครับทุกคน ก็ห้วยแก่งกอกแห่งนี้นะครับน้ำมันเชี่ยวมาก นะครับ รุนแรงมากนะครับ เอาครับคือตอนนี้นะครับผมก็จะเดินขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ แล้วก็เจอเอ็มเดอร์นะครับผมนี่ ขอก่อน เมื่อกี้ขึ้นไปนะครับ
อืม
บนภูเขา
อืม
มีร่องรอยของคนอยู่สร้างบ้าน
ก็น่าจะมีมีบ้าน
แต่มันร้างแล้ว
อ๋อเหรอตอนนี้ล้างเหรอ
แล้วก็เจอหน่อไม้หน่อหลายหน่อมาก
อะไรหน่อมาก
ใช่วันหลังถ้าเดินป่าน่าจะ
มีร่องรอยคนอยู่ มันมีบ้านคนอยู่ไหม
มีร่องรอยคนอยู่
แต่ว่าไม่มีคนอยู่
อืม ไม่มีแล้ว
แต่บ้านหลังนี้มันยังดูใหม่อยู่เลยนะ ตรงนี้ใช่ไหม
มันเป็นร่องรอยครับ อยู่ข้างบนนี่แหละ
อ่า
อืม
เนี่ยมีคนเขา
อ๋อ น้องเขามาเที่ยว
มาเที่ยวเหรอ
อืม
อ๋อ
ครับผมนี่นะ อ่ะ วันนี้ก็พา เอฟ ซี มาประจนภัยเนาะ นะครับ พามาทำคอนเทนต์ป่า คลิปแรกเลยเนี่ย แรกจะดู เอ่อ ห้วยแก่งกอกอยู่ดีๆ ผมก็พา เอฟ ซี เข้าป่าเฉยเลยเนาะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แมงกาบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ